สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับ คาบนี้เนี่ยจะเป็นคาบวิชาประวัติศาสตร์ในเทอมที่สองคาบแรกนะครับผม เทอมที่แล้วเนี่ยเรื่องสุดท้ายที่เราเรียนกันไปครับก็คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการประกอบอาชีพและการสร้างสรรค์ วัฒนธรรมประเพณียังจำได้อยู่ไหมครับว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็จะเกี่ยวกับเรื่อง ปัจจัยทางภูมิศาสตร์เนี่ยก็จะมี ต้นไม้มีพืชพันธุ์มีทรัพยากรต่างๆที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นที่นักเรียนเรียนไปก็คือทางภาคกลางทางภาคกลางเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในสังคมของการประกอบอาชีพก็คือสังคมเกษตรกรรมใช่ไหมครับผมชาวบ้านก็จะ ปลูกข้าวใช่ไหมครับอ่าก็จะเกิดประเพณีเลยครับก็จะเกิดประเพณีการลงแขกการเต้นกำลำเคียวต่างๆใช่ไหมครับส่วน ทางภาคใต้หรือภาคตะวันออกเนี่ยที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลหรือทางภาคกลางที่อยู่ติด แม่น้ำลำคลองเนี่ยก็จะเกิดประเพณีอีกประเพณีหนึ่งใช่ไหมครับเช่นภาคกลาง ทำการประมงน้ำจืดใช่ไหมครับผมก็จะต้องใช้โดยสารเรือใช่ไหมครับก็จะมีประเพณี แข่งเรือยาวการไหว้แม่ย่านางใช่ไหมครับอ่าอันนี้เราจะเรียนจบกันไปแล้วใน เทอมที่แล้ว เทอมที่สองนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับคาบนี้เนี่ยเราจะ ขึ้นหัวข้อที่สี่นะครับก็คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์ หัวข้อสุดท้ายก็คือหัวข้อนี้เลยนะครับก็คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อพัฒนาการของชุมชนต่างๆของไทยนะครับอ่าแน่นอนเลย ปัจจัยที่มีผลที่สุดเลยนี่นะครับก็คือปัจจัยทางสภาพภูมิศาสตร์ที่มีความแตกต่างกันนะครับส่งผลให้พัฒนาการของชุมชนต่างๆในแต่ละพื้นที่ต่างๆนี่นะครับของไทยเนี่ยแตกต่างกันไปด้วยนะครับในอดีตเนี่ยลักษณะความเจริญและการตั้งถิ่นฐานของผู้คนนะครับจะอยู่ในบริเวณที่ใกล้แหล่งน้ำหรือใกล้พื้นที่ราบลุ่มนะครับซึ่งจะเหมาะสมแก่การทำเกษตรกรรมการทำประมงต่างๆนะครับ สามารถผลิตอาหารเนี่ยนะครับเพียงพอต่อการต้องการและมีจำนวนมากพอที่นำไปแลกเปลี่ยน กับชุมชนอื่นๆนะครับผมผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะนิยมสร้างบ้านเรือนที่อยู่กับ อาศัย ใกล้กับแม่น้ำลำคลองหรือใกล้กับพื้นที่ที่สามารถเลี้ยงชีพได้นะครับเพื่อความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำมาอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันรวมถึงการเดินทางด้วยนะครับผมการเดินทางไปในที่ต่างๆเนี่ยนะครับผมบ้านเรือนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเนี่ยครับก็จะ การเดินทางโดยทางเรือใช่ไหมครับอ่าบ้านเรือนริมแม่น้ำเนี่ยได้ขยายตัวและมีการพัฒนา ไปเป็นชุมชนขนาดใหญ่ต่างๆนะครับผมเนื่องจากผู้คนเนี่ยสามารถดำรงชีวิตและดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้มากกว่าเช่นการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือการค้าขายทำให้มีผู้คนเนี่ยเข้ามาตั้งถิ่นฐานเป็นจำนวนมากนะครับและบางชุมชนเนี่ยก็สามารถพัฒนา เป็นเมืองที่มีความเจริญมากขึ้นนั่นเองนะครับผม อ่ะครับนักเรียนเรามาดูรูปกันนะครับรูปทางซ้ายเนี่ยนะครับจะเป็นรูปของ บริเวณนพบุรีศรีนครพิงค์หรือจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมส่วนด้านขวานี่นะครับจะเป็นรูปของธนบุรีหรือสมัยธนบุรีของประเทศไทยเรานะครับอ่าจากหนังสือเรียนหน้า ยี่สิบเก้า นะครับ คำถามก็คือเพราะเหตุใดนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่นะครับจึงจัดตั้งอยู่บริเวณที่ราบที่มีแม่น้ำปิงไหลผ่านอ่าและธนบุรี ทำไมถึงไปจัดตั้ง อยู่บริเวณที่ราบที่มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน เพราะอะไรครับนักเรียนรู้ไหม เพราะว่าในอดีตนี่นะครับผู้คนมักเข้าไปตั้งถิ่นฐานบริเวณที่ใกล้แหล่งแม่น้ำหรือพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับด้วยเหตุผลหลายประการเช่น เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมแก่การทำเกษตรกรรมสะดวกในการนำน้ำมาอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันและรวมไปถึงการเดินทางไปในที่ต่างๆก็สามารถเดินทาง ไปได้ง่ายๆนั่นเองครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักแม่น้ำปิงและธนบุรีกันก่อนดีกว่านะครับอ่ะอย่างแรกเลยแม่น้ำปิงที่นักเรียนเห็นรูปใช่ไหมครับอ่าแม่น้ำปิงนี่นะครับมีต้นน้ำอยู่ที่ทิวเขาแดนลาวนะครับในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมไหลผ่าน จังหวัดหลายจังหวัดเลยไม่ว่าจะเป็นลำพูนตากกำแพงเพชรนครสวรรค์ ไหลไปรวมกับแม่น้ำน่านที่ตำบลปากน้ำโพนะครับกับตำบลแควใหญ่เป็นแล้วเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับรวมความยาวแล้วเนี่ยนะครับผมเจ็ดร้อยสิบห้ากิโลเมตรสำหรับ แม่น้ำปิงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าธนบุรีคืออะไรนะครับ ครับผมต่อจากแม่น้ำปิงก็คือธนบุรีนะครับผมธนบุรีเนี่ยนะครับจะมีชื่อเต็มๆว่ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับธนบุรีเนี่ยเป็นเขตหนึ่งของกรุงเทพมหานครแต่ในอดีตนี้นะครับธนบุรีเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยเพราะว่าอยู่ในฐานะราชธานีของไทยนะครับในระหว่างพศ สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ครับซึ่งปรากฏโบราณสถานที่สำคัญ ในสมัยธนบุรีนี่นะครับก็คือพระราชวังเดิมนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพเรือนะครับรวมถึงวัดวาอารามต่างๆเป็นจำนวนมากเลยนะครับผม จากที่นักเรียนเห็นนี่นะครับไม่ว่าจะเป็น แม่น้ำปิงหรือธนบุรีเนี่ย ประชากรล้วนนิยมเข้าไปตั้งถิ่นฐานอยู่เพื่อประกอบอาชีพและการเดินทางต่างๆใช่ไหมครับอ่า ครับผมตามที่คุณครูบอกใช่ไหมครับว่าลักษณะภูมิศาสตร์ภูมิประเทศเนี่ย จะมีทั้งที่ราบลุ่มแม่น้ำและเทือกเขาสูงใช่ไหมครับสำหรับเทือกเขา หรือที่สูงเนี่ยนะครับการตั้งถิ่นฐานเนี่ยนะครับมักจะตั้งถิ่นฐานบริเวณที่ราบเชิงเขาเพราะสามารถทำเกษตรกรรม เพื่อเลี้ยงชีพได้สะดวกนะครับพื้นที่ที่มีลักษณะภูมิศาสตร์เช่น ในการติดต่อกับชุมชนอื่น นะครับผมจะ การติดต่อยากลำบากมากเนื่องจากสภาพภูมิประเทศเนี่ยไม่เอื้ออำนวยต่อการเดินทางต่างๆนะครับผมทำให้การขยายตัวของ พื้นที่ที่ราบสูงหรือที่สูงเนี่ยนะครับผมการพัฒนาของชุมชนเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นไปอย่างช้าๆนะครับรูปแบบของชุมชนก็จะจำกัดอยู่ในกลุ่มชนที่เป็นกลุ่มจัดตั้งเดิมนะครับผมการติดต่อสัมพันธ์กับชุมชนภายนอกเนี่ยก็จะมีความช้ากว่าชุมชนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับผมเพราะชุมชนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเนี่ยนะครับจะมีความสะดวกสบายในการคมนาคมมากกว่าใช่ไหมครับผมแต่ถ้าอยู่บนเทือกเขาหรือที่สูงเนี่ยการคมนาคมเนี่ยก็จะยากลำบากไปใช่ไหมครับตามรูปภาพเลยที่คุณครูขึ้นให้ดูนะครับผมสำหรับคาบนี้เนี่ย เราก็จะเรียนหัวข้อที่สี่นี้เป็นหัวข้อสุดท้ายในการในปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะครับผมเดี๋ยวคาบหน้าเนี่ยนะครับผมเราจะมาเริ่มเรียน กันในหัวข้อต่อมาครับก็คือปัจจัยทางสังคมนะครับไว้เจอกันคาบหน้านะครับสวัสดีครับ